ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับแม่
อยู่ที่โรงแรมโนโวเทลเพลินจิตค่ะ วันนี้เราจะมาทานบุฟเฟ่ Sunday brunch กัน แต่ระหว่างรอตอนนี้เรามาเร็วเกินแล้ว
แม่ค่ะ
เออเขาบอกว่ามันมีโต๊ะอันเนี้ยเป็นโต๊ะแบบของโต๊ะเล่นเด็กอ่ะ เขากำลังเอามาทดลองใช้ที่นี่เป็นที่แรกของเมืองไทยนะ ของโนโวเทล Angry Bird มาแล้วอ่ะ
ไหนเล่นเล่นงานลูก
ว้าว
เล่นเจ๋ง
Angry Birds Star Wars ด้วย
จะเห็นใช้พลังงานเยอะเบามือไปเนี่ย
ไม่พัง
อ่าอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ดีอะ แล้วเดี๋ยวพอเข้าโตแล้วอะ ก็ดูเฉยๆเราก็ไม่ต้องไป จริงๆตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วเพราะว่า
ชนเลย
ภาษาอังกฤษเอง ติวบ้างอ่ะ
ไม่เจ๋ง ไม่ แม่ช่วยหน่อย
ให้แม่ช่วยเหรอ
ไม่ทัน ลองดูสิแม่อย่าเพิ่ง ดี
เฮ้ยมีนี่ด้วยเดี๋ยว
มีระบายสีด้วยนะลูก
เจ้าระบายสี
โอเค ได้แล้ว เฮ้ยอันนี้มันก็เพลินสนุกดีเหมือนกันเนาะ ทิ้งที่เป็นกระป๋อง ขวดก็ทิ้งที่ขวดอย่างนี้ลูก อย่างนี้เราคิดกระป๋องอย่างนี้อ่ะ
นี่ทิ้งที่ไหน
กระป๋องไงลูก อันนี้มีคนเดียว อะไรนะ มีคน น่าสนใจมากวันไหนดีอ๋อนี่เป็นระบายสีลูก เอารูปอะไรดี
นี่
นี้ ลากมาเหรอลูกหมุนได้ป่ะ แดงอยู่ไหน เนี่ยไหนลองระบายดู อ๋อ แบบนี้นี่เอง